สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม เดี๋ยวจะตลาดจะมีปิดนะครับ เข้าใจว่าเป็นวันหยุดของอเมริกาเนาะ ธนาคารหยุดนะครับ เป็นวันวันชาติเนาะ ทีนี้ของเราก็เชื่อว่า volume มันน่าจะหายไปนะครับ ถ้าตลาดอเมริกาปิด ดังนั้นมันมีโอกาสที่มันจะเป็นการ sideway สูง ประกอบกันกับตอนนี้มีข่าวที่ต้องจับตาดูหลายอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเอ่อตลาดตอบรับกับข่าวกฎหมายตัว One Big Beautiful Bill ของทรัมป์เนี่ยแค่ไหนเนาะ ถ้าตอบสนองเยอะเขาตีความยังไงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความผันผวน แต่ว่าน่าจะต้องไปรับข่าวอีกทีหนึ่งก็คือวันจันทร์เลยเนาะ เพราะว่าตลาดอเมริกาเองปิดนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเจรจาภาษีนะครับ มันใกล้กับ limit มากแล้วเนาะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวหยุดวันที่สี่ใช่ไหม สี่ ห้า หก เปิดมาวันที่เจ็ด แล้วก็ limit มาอยู่วันที่เก้านะครับ ซึ่งมันใกล้มากนะครับ ส่วนของบ้านเราเองก็ต้องจับตาดูการเจรจาว่ามีอัปเดตยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ดังนั้นผมเลยว่า มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าเทรดแล้วล่ะ แต่ว่าเรามองแผนไว้ก่อนได้เนาะ เออ เพราะว่ามีโอกาสที่วันจันทร์เปิดมาจะผันผวนสูงนะครับ อ่ะ ลองดูการมีหลายข่าวต้องติดตามเหลือเกิน อ่ะ มาดูเทคนิคอลกันนะครับ ก่อนเลยเราทวนเมื่อวานนิดนึงเราบอกว่าจากแท่ง daily ของเมื่อวานนะครับ เราเจอเอ่อ Three White Soldier ใช่ไหมเขียวเขียวเขียวแล้วเราบอกว่ามันมีโอกาสที่จะพักตัวลงมาเพื่อจะขึ้นนะครับ เราก็หาจุดเข้าไว้ให้นะครับ ของเมื่อวานเนาะวันที่สามจะมีจุดเข้าประมาณนี้ ราคาก็ลงมาเก็บเราเรียบร้อยเนาะสองสวิงนะครับ สามสามหนึ่งแปด สามสามศูนย์เก้า นี่ลงมาไม่ถึงเนาะ ลงมาแค่สิบเอ็ดนะครับ สามสามหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าถือว่าใช้ได้เนาะ rebound เยอะขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มองยังไงต่อก็เป็นไปได้หมดเลย เพราะว่าเอ่อแท่งแดงที่ลงมาเนี่ยมันปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในการ rebound เพราะว่ามันขึ้นไปเอ่อมันลงมา engulfing แท่งเขียวได้เนาะเออทั้งนั้นเนี่ยผมมองภาพเลยว่าคนมอง buy ก็ได้ไม่สุด คนมอง sell ก็ได้ไม่สุดอ่ะคิดอย่างนี้เนาะ ดังนั้นผมตีความว่าตรงเนี้ยมีโอกาสเข้าสู่สภาวะการ sideway ต่อ ประกอบกันกับเรื่องวันหยุดอเมริกาด้วยเนาะ ก็เลยตีความว่าวันนี้น่าจะวิ่ง sideway ต่อไม่น่าจะวิ่งไกล เอ่อ หลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูใน time frame ย่อยกันนิดนึงนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมเอามาดูข้างนอกนิดนึงนะครับ กรอบชุดนี้ของ day เนี่ยมันเป็นกรอบใหญ่เป็น sideway อยู่แล้วนะครับ พออันย่อยก็เป็น sideway ด้วยประกอบกันกับโซนเนี้ยถ้าเราสังเกตนะครับ มันจะมีโซนที่มันมาพักตัวสร้าง bridge ไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ลองลองตีดูนะ เออ อันนี้ก็ใช่เนาะ ก็ใช่ ตีมา ตีมาไว้เลยนะครับ โซนนี้เห็นไหม ลงมาพักฐานแถวนี้ลงต่อ เด้งขึ้นมาก็มาพักฐานแถวนี้ขึ้นต่อ ลงมาพักฐานแถวนี้ ทำ high ต่อ ลงมาปุ๊บหลุดปุ๊บกับก็มาพักฐานเนาะมันกลายเป็นโซนที่เป็น เอ่อใช้ศัพท์ก็อาจจะบอกว่ามันสมดุลก็ได้นะครับ แรงซื้อแรงขายเนี่ยมันสมดุลอยู่แถวๆนี้ ถ้าเป็นทางการหน่อยก็อาจจะบอกว่าอะไรอะ equilibrium เหรอจุด ที่มันสมดุลนะเนาะเท่ากัน นี้เราวัดจากอะไรได้บ้าง นี่คือเราดูแท่งเทียนเนาะแต่ว่าเราสามารถใช้ตัวอื่นดู เพิ่มเติมได้นะอาทิเช่นนะครับ เราดู volume ก็ได้เนาะ volume ปึ๊บเอาถึงย้อนหลังมานะ จนถึงตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เราจะเห็นไหมว่าราคา พี โอ ซี เนี่ยอยู่สูงแถวๆนี้ แล้วราคาก็กองกันอยู่ในโซนนี้เนาะ กองกันอยู่ในโซนนี้แปลว่าตรงเนี้ยมันคือราคาที่มี volume สูงใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยขึ้นมาเป็น D-Dog นะครับ โซนนี้เป็น D-Dog ก็หมายความว่ามีโอกาสที่มันจะเป็น sideway เยอะเนาะ อ่ะ ภาพใหญ่เนี่ยบอกเราประมาณนี้ ส่วนในชั่วโมง ในชั่วโมงเนี่ยเขาเพิ่ง แสดงอาการลังเลให้เราเห็นโดยการเห็นไหมเห็นลูกศรเนาะ ก่อนหน้านี้เป็นขาลงชัดเจนใช่ไหมปุ๊บมีการ change of character หนึ่งครั้งก็ change แบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ ย่อน้อยมาทะลุทะลุก็แบบไม่เต็มใจเท่าไหร่ ที่บอกไม่เต็มใจคือเบรกมันน้อยมากนะครับ อันนี้เนาะซึ่ง มีโอกาสที่ตรงนี้จะจบรอบขาขึ้น จากจาก low สามสองสี่ห้าเนาะขึ้นมาจบรอบแถวนี้ แล้วก็มองว่าตรงนี้เป็นโซนพักตัวต่อ อาการที่เขาลังเลให้เราเห็นก็คือนี่แหละ change character แล้วก็ change character กลับ ดังนั้นเนี่ย direction มันจะเริ่มเบลอๆนะ เริ่มไม่ชัดนะครับ ดังนั้นถ้าถ้าแผนเทรดเราเป็นยังไง ก็มองภาพ sideway ก่อน sideway จะเป็นอะไรได้บ้าง ชุดนี้ผมเอา wave เข้ามาช่วยดูนิดนึงนะครับ ชุด wave เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้จากตรงนี้เนาะลงมานะครับว่าเป็น correction ทีนี้มันมีโอกาสเป็นอะไรล่ะ อาจจะเป็นสามเหลี่ยม หรือแฟตก็ได้เนาะเออซึ่งซิกแซกเนี่ยมัน มันต้องลงแถวนี้เลยนะครับ ถ้าจะเป็นซิกแซก ถ้าจะเป็นซิกแซกลงเนาะมันต้องเป็นภาพนี้นะครับ แล้วก็ high แถวนี้แหละ เพราะตรงนี้คือ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะไม่ควรเกินไปกว่านี้ แล้วก็ควรต้องลงเลย ถ้าลงเลยมีเป้าที่ไหนอ่ะ เอา wave มาจับก็จะบอกว่าลงเลยเป้า ที่เกิดขึ้นได้เนี่ย ก็มีหลายอันนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตรงนี้ก็มีเอา หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ไว้ด้วย สามสิบแปด ไว้ด้วยอ่ะ ขั้นต่ำที่เขาเป็นไปได้คือต้องมีขนาดขาลงเนี่ยต้องมีมากกว่า สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์หรือ ต้องลงมาถึงหัวหัวขา A นะครับอ่าถ้า A เป็นแบบนี้เนาะแปลว่าต้องลงมา test สามสามหนึ่งศูนย์ อีกรอบหนึ่งอ่ะนี่ภาพภาพของการมองเป็น correction แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนใหญ่จบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าจะเป็น เป็นเอ่อเป็น flat เนาะถ้าเป็น flat ควรจะ rebound ขึ้นไปสูงกว่านี้นะครับ ควรจะขึ้นไปสูงกว่านี้ อ่า อาจจะเป็นภาพนี้นะ เดี๋ยว เราตีไว้เลยแล้วกันเนาะว่ามันเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้อาจจะขึ้นไปสูงกว่านี้คือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จบลงประมาณนี้ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือมองเป็นภาพนี้ไว้ก่อนแปลว่าเรามีโอกาส เป็นภาพนี้เนาะ correction อยู่ในโซน นี้มาดูเงื่อนเวลากันบ้างนะครับ เงื่อนเวลา ผมอิงจาก wave นี้เนาะมองเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า ก็เป็น ห้า fail เนาะ ห้า fail คือ overlap หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ overlap หนึ่ง แล้วก็จบ ห้า ไม่ถึง high ก็ fail ก็เริ่มนับ correction ตรงนี้ ดังนั้นผมมองภาพนี้ก็ ตีเงื่อนเวลาไว้ เพิ่มเนาะเอาเป็น Fibo time แล้วกัน Fibo time zone ตีจากชุดนี้ขึ้นมาจนถึงจุดจบนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะใหญ่ ตามสัดส่วนของ Fibonacci เนาะ ไม่ดู นี่นะครับ ก็ไปถึงไหนล่ะ อาจจะยาวไปจนถึงกว่า correction จบ สักสัก หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง เนาะ ก็วันไหน หาเวลาไม่เจอ เดี๋ยวนะ กว่าจะไปจบก็ วันจันทร์ สิบโมงนะครับ ว่าถ้าไอเดียเนาะไอเดียการ พักสองอาจจะไปจบวันจันทร์ สิบโมง หรือจะขยายไปจนถึงวันพุธตีสองก็ได้นะครับ นี่คือวัดเอียงวัดอินตาม สัดส่วนของ Fibonacci time นะครับเนาะแปลว่ามีโอกาสที่มันจะใช้ระยะเวลาต่อในการ correction เนาะเราตีกรอบไว้ละกันว่าชุด correction นี้มีโอกาสจะไปจบโซนนี้ ถามว่าตอนไหน มีโอกาสนะครับวันที่สองคือวันที่เก้าพอดีเนาะ correction จบจน จน เอ่อเงื่อนไขการ ขยายระยะเวลาของ reciprocal tariff เนี่ยจบเนาะก็ตลาดน่าจะเลือกทางได้ ผมมองว่าโอกาส correction เนี่ยไปถึงตรงนี้ได้เนาะในถ้าเกิดเราขยาย เอ่อ เป็นสองแบบเนาะเป็นถึงวันพุธหรือถึงวันจันทร์อาจจะเป็นแบบนี้สองอันเราเราตีอันใหญ่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมี แนวรับที่อยู่ในโซนเนี้ยผมว่าเล่น sideway เนาะก็คือ sell ด้านบน buy ด้านล่างนะครับ ก็จะมีโซนรับที่หาไว้เผื่อเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ จะมีอันแรกก็ตีไว้เลยนะครับ อันจากชุดนี้ก็ สาม หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์คือ low เดิมเนาะอ่านี่เป็น low เดิมเป็นรับที่หนึ่งแล้วกัน รับที่สองลงไปประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์กรณีเป็นซิกแซก แล้วก็เป้าด้านบน เอ่อมอง retracement นะครับ มอง retracement ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อย เนาะก็จะได้ชุดนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสามห้าสาม วันนี้อาจจะ ลึกไปนิดนึงเนาะ ประมาณ ห้าสิบสาม ใช้ wave นะครับ ใช้ wave ในการดู แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าประมาณนี้เนาะไม่น่า เอ่อ ถ้ามันจะขึ้นไปสูงกว่านี้ถามว่าเสียแผนหรือเปล่าไม่เนาะมันมีโอกาสเป็น strong B ได้นะครับ ก็คือ B ขึ้นสูงกว่ากว่าหัว A นะครับ ขึ้นไปได้เนาะ ถ้าเป็นภาพนั้นก็จะ bias wave สามเนี่ยขึ้นแรง ตอนนี้ก็ดูตามนี้ไปก่อน แผนระยะสั้นวันนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแบบ ลองดูว่ามันจะไปเฉลยที่โครงสร้างแบบไหนเนาะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ